สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ดูเด็กๆ ดูเด็กๆ ให้ลูกกินนม เขาโตแล้วนะเนี่ยนะเขาโตแล้วค่ะ แต่ว่าแม่เขาก็ รักลูกอะเนาะด้วยความแล้วเขาชอบอยู่ในห้องน้ำค่ะ เขาอยู่ห้องเย็นไง บ้านป้านะมันร้อนอะกลางวันอะ เนาะมันร้อน เขาก็ เลย ชอบอยู่ในห้องน้ำ เด็กๆก็น่าจะเป็น คิดว่า เด็กๆไม่จะพูดยังไงนะเนาะ บางทีพูดแล้วก็จุก เนาะ ป้าก็อยากให้เขาอะไปดีกว่าที่อยู่กับป้าไง ด้วยความที่เขาสวยเขาน่ารักแม่ก็นิสัยดีนะพูดถึงแม่ไม่ไฟอะ ลูกก็น่ารักถึงป้านั้น ตอนนี้คือ ปัญหามากเลยตอนนี้วิกฤตมากๆเลยป้าตอนนี้วิกฤตทั้งในเรื่องทุกๆอย่าง เนี่ยป้าก็เป็นห่วงเนี่ยชุดนี้แหละเป็นห่วงไอ้ 4-5 ตัวลูกของแม่ฝ้ายแล้ว เพราะเขาเป็นแมวที่สวยเนาะเรา มีคนมาขอเยอะแต่ว่ามันไม่ผ่านไง คือเอาเวลาสวยพอไม่สวยแล้วไม่เอาชีวิตบ้านนั้น มันเป็นอย่างนั้นแหละ พอเห็นแล้วขอป้าก็ตอบเพิดกลับตั้งหลายรายแล้วนะ บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเอาไปเลยไม่ให้ เขาก็พูดตามภาษาชาวบ้านนะนะป้าก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทั้งที่ว่าในใจนี่ก็เหนื่อยนะเพราะว่ากลับมาก็กลางคืน แล้วกลางวันมันร้อนป้าก็สงสารเขาอะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงอะกลางคืนนี่กลางวันนี่คือร้อนมากเลยบางทีเราไปทำงาน ก็เป็นห่วงเขาว่าไม่รู้เป็นไงบ้างถ้าฝนตกนั้นป้าไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะมันเย็นแต่ถ้าแดดอย่างนี้น่ะมันร้อน มันร้อนมันอับแล้วข้างบนน่ะนะป้าต้องเปิดประตูอะ ต้องเปิดประตูตั้งไว้ด้วยประตูในห้องครัวถึงพอเปิดประตูเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น เนี่ยตรงนี้นะที่ว่าเครียดอยู่ตอนนี้ ถึงตอนนี้ วิกฤตในเรื่องพี่ชายด้วยแล้วก็ป้าก็มีปัญหากับ ป้าไม่ได้มีปัญหากับเขาหรอกแต่เขามามีปัญหากับป้า ในเรื่องที่ให้ข้าวกับแมวนี่แหละ 2-3 วันที่แล้วเขาเรียกป้าไปเลย เรียกป้าไปคุยนี่พี่น้องนะพี่น้องในไส้เลย ทำให้เขาเกลียด เขาเกลียดนะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงคำว่าเกลียดอคติ เขาหลุดพ้นตรงนั้นไม่ได้ไง เขาก็เลยและบังเอิญว่าที่ปากซอยอะ ป้าก็ให้กินข้าวอยู่อันนี้ไม่อ้อยจะรู้เลยอะ มันมีอยู่ไม่กี่ตัวแล้วมันสวยๆทั้งนั้นแต่มันจับไม่ได้ เราก็พยายามจะจับเนาะจะจับแล้วก็หาบ้านเพราะแมวสวยๆหาบ้านได้อยู่แล้วถ้าไม่สวยก็มาอยู่ที่ใต้ถุนบ้านป้านี่ก็ได้แต่เรามันจับยากและอีกอย่างหนึ่งพอมันเกิดลูกมันไม่รู้ว่าลูกไปอยู่ตรงไหน จะไปเอาลูกก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ซึ่งตอนนี้มีอยู่2ตัวที่ว่ามันไปเกิดลูกอยู่มันไปคลอดลูกแต่ว่าแม่นี่เห็นอยู่ออกมากินข้าวอยู่แต่ไม่รู้ลูกอยู่ตรงไหนนี่ป้านี่ตรงนี้นะถ้ารู้คือถ้าหากว่ารู้ลูกอยู่ตรงไหนป้าก็ไปเอามาไว้ที่นี่ก่อน คือตอนนี้คือเขาไปพูดกันที่ร้านน้ำชา และพี่สาวพี่ชายพี่เขาก็อยู่เนาะเขาไปกินร้านน้ำชาที่บ้านพี่ชายพี่และพี่ชาย ป้ามีพี่น้องหลายคน พี่ชาย เขาก็ไปกินที่ด้วยถึงก็ได้ยินประมาณนั้นของในใจก็เกลียดอยู่แล้วไง เกลียดป้าอยู่แล้วนะ ก็จะพูดว่าเกลียดก็คือเกลียดนั่นนะคือไม่ชอบอะว่าเลี้ยงแมวอะ เลี้ยงแมวหลายตัวเยอะมันคือไม่ชอบอยู่แล้วบ้านป้าก็บอกตั้งแต่แรกว่าถ้าใครไม่อยากนั้นก็ไม่ต้องมาก็ไม่มีใครมา มันก็ไม่มีใครมาเพียงแต่ว่าเวลาป้าไป เวลาเกิดเหมือนปัญหาพี่ชายตอนนี้คือเขาก็ไปนั่งคุยว่าจะเอายังไงอย่างนั้นถือป้าก็เข้าไปอย่างนี้ พอป้าไม่ทันได้เดินเข้าไปเลยนะเขาก็เรียกป้าไปเลยมึงมานี่เดียวมันก็พูดอย่างนี้มึงมานั่งตรงนี้ เหมือนกับป้าเด็ก15 ปีเขาทำกับป้านะ ป้า61แล้วตอนนี้61เขาเรียกป้าเหมือนกับป้าเด็ก15 ปี มึงมานั่งตรงนี้เดียว นั่งลง ป้าก็นั่ง ป้านี่มึงไม้สั่นหมดเลยนะมึงไม้สั่นแต่อดทนอดกลั้น กูจะแล่งเรื่องแมวอะไรฮิตว่าแบบนี้ กูจะแล่งเรื่องแมวอะไรฮิต ป้าก็ถามว่าทำไม ทำไม มึงไปเอาข้าวให้ข้าวแมวที่ไหนบ้างนี่เหมือนเขาพูดอย่างนี้นะ ไหนมึงบอกมาที่มึงไปเอาตรงไหนมั่ง ตรงไหนบ้าง ป้าก็บอกว่าที่ตรงนั้นนะมึงหยุดเลยนะมึงหยุดเลย ตามใจมันมาจิ้วปันเผยก็ลองฟังมันมึงไปยุ่งกับมันได ป้าก็บอกว่าไม่ใช่หรอกที่ให้กินเพื่อจะทำดีให้สนิทและจะจับเขาไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันจะยุ่งกับเรื่องของมัน มันเป็นสัตว์ เขาพูดแบบคำพูดหนักๆนะหนักๆป้าก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ละ ป้าก็นั่งนิ่งป้าว่าแล้วทำไม ก็แค่เราเอาข้าวไปให้คนมันก็คือการทำความดีอ่ะ เขาก็ซัดมาอีกนะ มึงไปทำเดเอิญ มึงไปทำเดเอิญ อย่าไปลำบากเขา บอกลำบากที่ไหนก็บังป้าก็พูดเลยนะป้าก็บอกว่าเถียงก็ว่าป้านี่เถียงอะไรก็ ป้าก็นิ่งนั่งนิ่ง ป้าก็เดินออกมาจ้ะเดินออกมาจากตรงนั้นคนอื่นเขาก็นั่งพี่น้องคนอื่นเขาก็นั่งเขาก็รวมหัวกันอยู่แล้วไงก็เราให้ป้าเดินเข้าไปหรอกเขารวมหัวอยู่แล้ว ป้าก็เดินกลับขับรถกลับบ้าน ป้าก็มานั่งใต้ถุนบ้านเนาะนั่งตามภาษาป้าป้าก็โทรหาแม่อ้อย ป้าก็ร้องห่มร้องไห้ว่าทำไมชีวิตเรามันถึงได้ขนาดนี้ก็แค่ทำบุญช่วยเหลือสัตว์ก็แค่นี้ มันเป็นถึงขนาดนี้เชียวเหรอ ไอ้นั่นที่ตรงนี้อ่ะที่หลังบ้านที่ป้าเลี้ยงไอ้ตัวเล็กอยู่อีกไอ้นั่นก็คือไม่พูดไม่คุยไอ้นั้นน่ะจับได้ป้าก็จะจับอยู่ แต่ว่าพอทำคนเดียวอย่างว่านั่นเนาะมันทำไม่ได้อ่ะ แล้วเราพอเอาตัวเล็กด้วยช่วงที่มันหลับ บางทีมันหลับเดี๋ยวนี้มันโตแล้วไงมันลงจากเปล คือมันหลายเรื่องนะมันเหนื่อยป้าดิ ไหนก็ที่บ้านไหนก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมนี่ ก็ยังคิดอยู่นะว่า คิดนะไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ใจจะไม่ได้ว่าจะทำเพื่อที่ว่านี่อย่างเดียวคือ เหมือนจะย้ายบ้านเหมือนจะอยากไปอยู่ที่อื่นแล้วอ่ะเหมือนแบบ คือเหนื่อยเนาะเหนื่อย หลายเรื่องราวมากเลยในชีวิตตอนนี้วิกฤตทุกเรื่องเลยอ่ะป้า เหนื่อยจังเลยไม่รู้จะอยู่ได้กี่วันนี่จริงๆแล้วบางทีคนเราเนาะมันเวลามันถึงจุดหนึ่งอะ แต่นี่ปัญหาคืออยากจะเอาพวกนี้ให้ อยากเอาเนี่ยสองสาม ตัวนั้นก็นอนอยู่ในห้องน้ำก็ชอบอยู่ห้องน้ำ เพราะมันเย็น นี่ออกมาเออหรอกไปไปเออไป ไปเออไป ป้าคิดไม่ออกเลยนะ เหนื่อยมากเลยตอนนี้เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยเหมือนแบบล้าทั้งร่างกายทั้งจิตใจ แต่คิดอยู่ว่าถ้าเขาไปดีกว่าป้าเลี้ยงป้าให้นะป้าให้ไป ก็ให้เขาไปให้เขาได้มีวัคซีนมีเลี้ยงเป็นคุณหนูมีเพราะแมวก็สวยมีแต่คน เอาเยอะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ให้ยังไม่มีใครที่ว่าเข้าตาอยู่ที่ ถ้าเข้าตาเมื่อไหร่เดี๋ยวป้าจะ โทรบอกจะบอกนะคะเห็นใจป้านะ เพราะป้าสุดๆแล้วตอนนี้คือแบบ นอนไม่หลับมาไม่รู้กี่คืนแล้ว ความที่เครียด บ่นหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ